โลกนี้ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ คนที่คุณมองว่าเขาเพอร์เฟกต์ เชื่อเถอะ เขาก็มีบางสิ่งที่ขาดพร่อง เลิกกล่าวโทษ เลิกเปรียบเทียบ คุณเองก็มีบางอย่างที่น่าทึ่ง อยู่ที่คุณรู้สึกยินดีกับมันบ้างหรือเปล่า มองคนอื่นอย่างชื่นชมเป็นสิ่งที่ดี แต่อย่าลืมขอบคุณ ความโชคดีของตัวเองด้วย ขอบคุณความสำเร็จเล็กๆ ขอบคุณความอดทนของตัวเอง ขอบคุณที่พาตัวเองมาถึงจุดนี้ได้ ถ้าคุณมองไม่เห็นสิ่งดีๆที่ตัวเองมี แล้วจะเอาพลังจากไหน ผลักดันตัวเองไปข้างหน้า เลิกจับผิดชีวิต เลิกดูถูกตัวเอง คุณจะทุกข์หรือสุข ไม่ได้อยู่ที่เด่นหรือด้อยกว่าใคร แต่อยู่ที่ความพอใจ หรือความไม่พอ